ช่างเฉิดโฉมงามประโลมใจ ยิ่งนางใดๆในลา
พี่
เดี๋ยว
เอายัง
เฮ้ยทำไมไม่ชัดอ่ะ
เอากล้องอะดิลุง เอาใหม่
ถึงแล้ววัดหลวงพ่อโสธร มากินข้าวเช้า วันที่ ยี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกหก มาถึงสิบโมงเลย
โอ้ยมานั่งติดที่แล้วเนี่ย
ขึ้นรถตู้
วางแล้วมาเอาลูก รองเท้าใครเอ่ย
ดอยสงะ สามเหลี่ยมทองคำเก้ากิโล แม่สายยี่สิบสี่กิโล วันที่หนึ่งมกราคมสองห้า หกสอง กำลังขึ้นรถตู้ด้วยความเฉอะแฉะ เฉอะแฉะเฉอะแฉะ ดอยสะโงะฝนตกทั้งคืน รถตู้สองคันสมาชิกสิบหกคน ค่ารถคันละหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มาสี่คืนสี่วัน ออกเดินทางมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด ธันวา หกหนึ่ง วันนี้วันที่สอง เอ้ยวันที่หนึ่งนี่ วันนี้วันที่หนึ่งมกรา สองห้าหกหนึ่ง เฮ้ยสองห้าหกสอง มันเพิ่งขึ้นปีใหม่นะมันจำผิดพลาดไปเรื่อย ถูกถูกผิดผิด เจอแชะเจอแชะระวังลื่นนะจ๊ะ ระวังลื่นนะจ๊ะ
สุดยอดลง เช้าเลยควันออกปากเลย
ควันออกปากรถติดลม
สวัสดีครับพี่ป่านะอาฟังสำเนียงโฆษณาจากดาราวัยรุ่น ก็ใจสายใต้สมค่าเงินคุณก็ใจสายใต้สมค่าเงินคุณที่ท่านอดทนสละทุนเสียเงิน พวกเราชาวหมู่ลิเกมาสร้างความฮาเฮกันถึงครอบครัวบ้าน มารับร้องได้พี่น้องสำราญมารับร้องได้พี่น้องสำราญสนุกสนานให้สมกันกับเงินครับสนุกสนานให้สมกันกับเงิน เราสวัสดีครับพี่น้องผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้สละเวลากับศิลปินซึ่งจะออกไปทำการแสดงกันณนภาต้นๆศิลปะการไร่รำไทยร่วมใจกันอนุรักษ์เพราะ อะไรอ่ะ เรื่องอะไร เขาเรียกเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องอะไรจ๊ะ ที่
ทุกนาทีคุ้มค่าแห่งการเวลาที่รอ
เหมือนกู เฮ้ยอย่าถือสามา เออเออเออ ไม่เล็ก